สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้สิพามาทำขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องจ้า วัตถุดิบก็สิมีเนื้อปลากระป๋องจ้า มีตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระชาย พริกแห้งค่ะ ต้นหอมค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องลงไปต้มจ้า ต้มจนให้เปื่อยเลยเด้อจ้า พอเปื่อยแล้วเราก็เอาลงไปตำจ้า ตำไปเลยจ้า ตำ ตำ ตำให้ละเอียดเลยจ้า ตำไปจ้า ตำวนไปเลยจ้า พอละเอียดแล้วเราก็ใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปจ้า โขลกเบาๆจ้า ยั่วๆจ้า ก็สิได้เนื้อปลากระป๋องประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการทำน้ำยาแล้วจ้า พอน้ำเดือดก็ใส่ตะไคร้ลงไปจ้า ใส่เกลือนิดหน่อยจ้า แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลากระป๋องที่เราโขลกไว้เมื่อกี้จ้า ใส่น้ำปลากระป๋องลงไปนำเด้อจ้า เสร็จแล้วก็ปรุงค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ปรุงรสตามชอบค่ะ มักแบบใดก็ปรุงแบบนั้นเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยต้นหอมค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ถ้าผู้ใดชอบเผ็ดก็ใส่พริกสดลงไปนำก็ได้จ้า เสร็จแล้วค่ะ น้ำยาปลากระป๋องของเฮาจ้า ไปกินกันเลยจ้า อื้อหือ น่ากินมาก